สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เรารักประเทศไทยนะคะ เราได้เรียนรู้กันไปแล้วก็คือ ความหมายของธงชาติไทย ความหมายของเพลงชาติไทย แล้วก็เด็กๆร้องเพลงชาติไทยกันได้หรือยังคะ ร้องกันได้ทุกคนแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของมารยาทไทยนะคะ ในฐานะที่เราเป็นคนไทย เราจะต้องมีกิริยามารยาทที่งดงาม อ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งมารยาทเหล่านี้เป็นวัฒนธรรมของประเทศไทยจนเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกเลยนะคะ ในฐานะที่เราเป็นคนไทย มารยาทอันดับแรกเลยที่เราจะต้องมีก็คือการไหว้นะคะ เมื่อเราเจอกัน ไม่ว่าเราจะเจอคุณพ่อคุณแม่ เจอคุณครู เจอผู้ใหญ่ เราก็ต้องยกมือไหว้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ และมารยาทอีกแบบหนึ่งก็คือการขอบคุณนะคะ เมื่อมีใครเอาของมาให้เรานะคะ คุณพ่อคุณแม่ซื้อขนมให้เรา มีผู้ใหญ่เอาของขวัญมาให้เรา เราก็ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ แล้วก็เมื่อเราทำผิดนะคะ หรือว่าเราทำผิดไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ อย่างเช่น การเดินไปชนเพื่อนนะคะทำให้เพื่อนหกล้ม เราก็กล่าวคำว่า ขอโทษครับ ขอโทษค่ะนะคะ อันนี้คือมารยาทของคนไทยเราที่จะต้องมีทุกคนค่ะ มารยาทไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการแต่งกายนะคะ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะคะ เราจะต้องมีการแต่งกายที่ถูกต้องเหมาะสมกับสถานที่เหมาะสมกับกาลเทศะนะคะ กับการที่เราจะไปอย่างเช่น เรามาโรงเรียนเราก็ต้องใส่ชุดนักเรียนนะคะ ถ้าเราไปเที่ยวเราก็จะต้องใส่ชุดไปเที่ยวนะคะ เป็นไงคะ มารยาทไทยในวันนี้นะคะ ที่คุณครูบอกไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วท้ายคลิปนี้เราคุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
เด็กควรพูดไพเราะ ผู้หญิงควรพูดคะ ผู้ชายควรพู ดครับ ให้นั่งสุภาพต้องนั่งเก้าอี้
ไม่นั่งไขว่ห้างนั่งพื้นควรนั่งพับเพียบ ยืนตรงต้องขาชิด เดินหลังตรงไม่แกว่งแขนแรงแรง
เด็กควรพูดไพเราะ ผู้หญิงควรพูดค่ะ ผู้ชายควรพูดครับ ให้นั่งสุภาพต้องนั่งเก้าอี้
ไม่นั่งไขว่ห้างนั่งพื้นควรนั่งพับเพียบ ยืนตรงต้องขาชิด เดินหลังตรงไม่แกว่งแขนแรงแรง